หมอพัก เห็นเป็นเรื่องเล่นๆเหรอ
เธอนั่นแหละที่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆน่ะรับปากฉันแล้วจู่ๆก็มากลับคำแถมไม่ยอมช่วยทีมนั้นด้วย
ฉันขอเตือนอย่างหนึ่งนะ การแข่งขันนี้เดิมพันสูงมากนะ
เดิมพันอะไรนักหนา ถ้าแพ้แล้วต้องตายหรือไง ตอนแรกก็คิดว่าใช่แจฮีอยู่หรอกนะ แต่คงไม่ใช่ซะแล้ว
ทำไมคะ
แจฮีน่ะไม่พูดหรอก เรื่องแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญเลย
แต่เรื่องนี้สำคัญกับหมอพักเนอะ
ยังมีอะไรสำคัญกว่าชีวิตเด็กด้วยหรือไงอะฮะ ไม่เห็นพวกเขาหรือไง เด็กอายุยังไม่ถึงเดือนเลยต้องดูดสายยางแทนที่จะเป็นนมแม่แต่ยังพูดไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเจ็บหรือเปล่า อกนุ่มๆของพวกเขาน่ะ ใกล้จะถูกคมมีดแหวกออกอยู่แล้ว มีเด็กที่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตายอยู่ตรงนี้แล้วยังมีอะไรสำคัญกว่าอีกล่ะฮะ แพ้ชนะมันสำคัญตรงไหนกันนะ
แต่ว่าหมอพักคะ
ไปไหนก็ไปเลย อยากพักนักนี่ การแข่งงี่เง่านี่ฉันลุยเองได้ ไปสิ
ไม่ต้องห่วงเรื่องวิสัญญีแพทย์นะคะ
บอกให้ไปไง